สวัสดีครับสวัสดียามเย็นวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามค่ำๆวันนี้ก็ เต็มรถอีกเหมือนเดิมนะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่ สั่งจองมาพี่น้องทางภาคเหนือแล้วก็พี่น้องทางภาคกลางนะครับกับทีมงาน ที ดี ห้า แล้วก็ทีมงาน ที ดี หก เตรียมเดินทางอีกหนึ่งรอบแล้วก็มินินะครับ ก็เตรียมเดินทางกับชุด สี่คูณสี่ นะครับแล้วก็ แปดคูณแปด วันนี้โอ้โห ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่สั่งจองนะครับวันนี้ ทยอยส่งมอบนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดูให้จบแล้ววันนี้มีทีเด็ดอีกแล้วมีอะไรมาฝากบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทียี่สิบแปดวินาทีนะครับสดๆจากอุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับอุบลราชธานีขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมยามค่ำเรามาดูว่าสินค้าไปที่ไหนบ้างและมีนาทีทองที่ ส่งมอบที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน อัปเดตกับโปรโมชั่นมากมายนะครับให้ได้ชมกันหลากหลายราคา กับชุดเครื่องเสียงกับชุด อุปกรณ์ต่างๆวันนี้ให้ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกชมรมเครื่องเสียงที่แชร์ให้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แชร์ให้เอามาดูนะวันนี้นี่ครับบรรยากาศยามค่ำ แผ่นดินไหวยังเหลืออยู่ สี่ใบเนาะเพราะว่ามีเอาไปแค่สิบหกใบ เพราะมี ยี่สิบใบ สองพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแผ่นดินไหวนะครับ ตู้ พี เอส อ่าร้อยเอ็ดนะครับร้อยห้าสิบมาเอาครับผมสวัสดีท่านดีเซลสวัสดีครับ นะครับ นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมเดินทางทั้งหมดนะครับยี่สิบสองชุดนะครับสี่คูณสี่ แปดคูณแปดทั้งหมดสี่ชุด แล้วก็ อ่า ไม่รู้ว่าชุดไหนบ้างแต่รู้ว่ายี่สิบกว่าชุดนะเตรียมเดินทางครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับบรรยากาศนี่ป๋าตองนะครับ เอาเป็นอะไรป๋า อ้าวอะไรป๋า <laughs> บรรยากาศยามค่ำครับชุดสองคูณสองแล้วก็สี่คูณสี่แล้วก็แปดคูณแปดครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปทั้งหมดสองคันนะครับ คัดสองเมตรเท่าไหร่เส้นสองสี่รถบรรทุกอ่า เราจะผ่านวันพรุ่งนี้ครับเส้นสองสี่ลูกค้าที่สั่งเครื่องเสียงอุปกรณ์ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ บรรยากาศยามค่ำๆนะครับ นี่ชุดเครื่องเสียงชุดนี้เป็นเป็นแปดคูณแปดครับเซตนี้เป็นไมค์ตองเก้าแล้วก็กลาง วี สาม นะครับ เดี๋ยวกำลังเอาเอาเอาขึ้นอีก แล้วอีกอยู่ประมาณสิบหกใบ สิบหกใบแล้วเอาขึ้นข้างบนเนี่ยครับต้องอัดต้องอัดให้เต็มพอดีครับตอนนี้ สวัสดียามเย็นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมมือสองนะครับอีกสักครู่พาไปชมมือสองนะครับ กำลังทยอยเอาตู้ขึ้นนะครับ มือลิงก็ยังมีครับฝาครอบเนี่ยฝาครอบ ตู้เอกซาวยังมีครับตู้เอกซาวหลุดจองมานะครับประมาณสิบ สิบสองใบครับ ตู้เอกซาวหลุดจองมาห่อแพ็คอย่างดีแต่ลูกค้า ยังไม่สะดวกรับนะครับก็เลยเป็นหลุดจองไปนะครับตู้เอกซาวชัยภูมินะครับ ตู้เอกซาวชัยภูมิก็มีอยู่สิบสองใบ double นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็ตู้กลางรถแห่ก็หลุดจองมานะครับ เราจะอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับ เอา power amp อยู่ไหน power amp เดี๋ยวเอา เอา power amp อยู่ไหน power amp เอา amp amp walk เราอยู่ไหน amp walk ชุดนี้เป็นชุดอ่า สองคูณสองครับสองชุดครับจะไปส่งมอบพรุ่งนี้ไปที่อ่าอำนาจเจริญนะครับวันอาทิตย์ร้านหยุดนะพรุ่งนี้ร้านหยุดแต่ว่าแผนกขนส่งแผนกโลจิสติกแผนกอ่าแอดมินก็ยังทำงานปกติถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ครับทีมงานเราก็ทยอยเตรียมอุปกรณ์นี่ครับ นี่น้องเมย์ก็อยู่มอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์ โอ้นี่ไงนี่ไง amp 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 บอยบอย ยก amp ให้ไอนะครับนี่ อ้าว อ้าว amp ครับ amp วอล์ก amp วอล์ก นี่ครับ amp วอล์กนะวอล์กสิบห้า วี สิบห้าสภาพเดิมไหม โอ้สภาพเดิมๆเนาะนี่โอ้หา amp อยู่เมื่อกี้หาไม่เจอ เอาใครเร็วใครได้ครับใครเร็วใครได้อยุธยาชัดเจนดีนะครับต้องใส่ราคามานะครับเอาเน็ตใครเร็วใครได้ตัวนี้ เนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้ ใครเร็วใครได้ครับตัวนี้เอาดูสภาพก่อนดูสภาพก่อนนี่วอล์กนี่นะโอ้ นี่วอล์ก วี สิบห้านะครับสภาพเดิมๆ ตัวนี้นะครับ วี สิบห้า ราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเอา หมื่นสามพันสองร้อย บาทครับวอล์กสิบห้า หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับนี่ครับมือสองครับวันนี้ยี่สิบสี่เมษายนนะครับบรรยากาศยามค่ำ หมื่นสามพันสองร้อย บาท นี่ครับสภาพเดิมๆตัวนี้ครับนี่ดู ดูครับดูครับนี่ครับสภาพเดิมๆนะเนี่ยสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะ หมื่นสามพัน หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ รับแอมครับผมวอล์กสิบห้าหมื่นสามพันสองร้อยบาทคุณอโนไทยใช่ไหม ใช่ไหม กำแก้วไม่ใช่ตำแก้ว กำแก้ว อ่าตามนะครับตามกติกานะครับ ตามแอดมินนะครับคุณอโนไทย อโนไทยกำแก้วใช่ไหมครับอ้าวรับวอล์กสิบห้าไปครับมีแท่นเดียวเนาะ โอเคมีแท่นเดียวครับวอล์กสิบห้าโอ้สภาพเดิมๆนี้ครับ โอ้โหพนักงานเราเนี่ยวันนี้มีแต่ฟิตๆครับ ไปคันละห้าคนนะอาจารย์หาน อาจารย์หานไปภาคเหนือแล้วก็ทีมนี้ลงใต้นะครับลงใต้เอาหุ่นใหญ่ๆลงใต้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดินทาง เดี๋ยวรถบรรทุกออกมาอีกครับ เนี่ยคุณอโนไทยเอาไปไปมือสองไปมือสองไปมือสอง ไปมือสองครับไปมือสองก่อนนะครับ ตู้แผ่นดินไหว เหลืออยู่สี่ใบครับสี่ใบตัวนี้เหลืออยู่สี่ใบนะครับสองพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะ ตะแกรงปั๊มตะแกรงปั๊มโรงงานขอบเหล็กไม้อัดตามภูเขาหูจับเหล็กครับตัวนี้ เอาด้านหลังปิดไฟบ่ด้านหลัง เดี๋ยวนะมันมีตู้ ตู้นี้อ่ะตู้ตู้นี้มาหลุดหลุดมาตู้ใหม่แล้วนี่ ตู้ใหม่แต่ขายมือสองเอามาเลยอาจารย์จอยตัวนี้ ตู้ใหม่แต่ขายมือสองตัวนี้ ในนั้นที่เปิดหน้าไว้ตัวไหน ที่เปิดหน้าไว้ครับ ตู้ใหม่แต่ขายมือสองครับนี่ ที่เปิดหน้าไว้อยู่ไหนครับ ฮะ อยู่ไหนตู้ตัวนี้ เอายกมายกมาตู้มา ดอก เอ็น พี อี แหลมตองแปดเนาะ ตู้สภาพ เน็ตซ่าครับอาจารย์พันวะ <laughs> สองคูณสองเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันก็มีครับหมื่นเก้าก็มีครับสองคูณสองนะครับอ่ะมาดูตู้นี้ก่อนแล้วก็จะไปที่ดอกลำโพงเนาะ กิฟก็ยังมีแล้วกับไอบ้าเนาะอ่าเดี๋ยวพาไปดูกิฟกับไอบ้านะครับลำโพงหลุดจองมาแล้วก็ตู้มีมีตู้เอกซาวประมาณสิบหกใบยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ double ตู้ใบละสามพันห้าร้อยบาทหลุดจองมานะครับ นี่ครับกำลังเอาตู้ออกมาก็ตู้ออกมา นี่ครับมาดู ตัวนี้ก่อนนะครับ ตู้ N Audio ครับตัวนี้ ตู้ N O เอาถอดตะแกรงออกหน่อย ขันตะแกรงออกขันตะแกรงออก ตู้ N Audio สภาพเกือบ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ขายในราคามือสองนะเอาใครเร็วใครได้ตัวนี้ดูดอกครับดูดอกครับ ใครเร็วใครได้ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตู้ N Audio นะครับตัวนี้ครับ สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้ครับ แต่ว่าขายในราคามือสองมีแค่สองใบนะครับ เพราะลูกค้าซื้อมายังไม่ได้ใช้ตัวนี้ แต่เอาเข้ามาฝากไว้ก่อนก็เลยขายตัวนี้ครับ เอามาดูราคากันนะครับดูราคากันนะครับ เดี๋ยวถอดถอดนี่ก่อนนะครับ นี่ตะแกรงตัวนี้ไม่ต้องข่มขืนครับเพราะไม่ใช่ตะแกรงปั๊ม <laughs> เอาหันหน้ามาอาจารย์หันหน้ามา ดอก เอ็น พี อี โครงปั๊มเนาะ นี่สภาพใหม่เลยตัวนี้ เอ็น พี อี โครงปั๊มครับนี่ โอ้เบียดแรงครับเบียดแรงฟังเสียงเบียดครับนี่นี่เสียงทอม นี่เสียงคาเบลครับนี่ <laughs> เป็น พี Audio ครับแหลมตองแปดตัวนี้เอาตู้พร้อมดอกขายอยู่ที่ราคาที่สองพัน อ่า สองร้อยห้าสิบบาทครับต่อใบนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม้อัดแท้ตัวนี้ครับ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย ห้าสิบ บาท มีสองใบครับมีหนึ่งคู่นะครับมีเบ้าเสียบเรียบร้อยตัวนี้นี่ครับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าขายมือสองดอกลำโพง เอ็น พี อี ตัวนี้ครับ นี่ดอก เอ็น พี อี แหลมก็ตองแปดรุ่นใหม่ตัวนี้ตองแปดรุ่นใหม่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีอยู่สองใบนะครับ เอามาเรียงหน่อยเรียงหน่อยเรียงหน่อย สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าไหนสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ มีอยู่แค่สองใบครับสองใบ อยู่น้ำมาบ้านนี่ก็ได้ โอ้ราคานี้คุ้มนะครับราคานี้คุ้มมากเพราะเฉพาะตู้ก็ตกไปพันขึ้นแล้วตัวนี้ นี่นะครับ เอาราคานี้ลดพิเศษเลยครับตัวนี้ตู้ N Audio นะครับตัวนี้ สภาพเต็มร้อยเลยครับตัวนี้ ดอก เอ็น พี อี โค้งปั๊มเสียงแหลมไม่ตองแปดนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับมีตะแกรงทุกตัวนะครับ คุณบุญมี ซี เอฟ รับสองครับโอเคครับคุณบุญมีนะตัวนี้นะ อ่าโอเคครับคุณบุญมีนะครับรับไปนะครับ เอาไปดูข้างในก่อนข้างในหน่อยแป๊บนึง เอามาแข่งมา มาแข่ง อ่ามาดูมาดูครับไปข้างในครับไปข้างในครับข้างใน เปิดไฟข้างในนะครับวันนี้เราพาไปลุยข้างในครับ นี่นะครับ ยิ่งค่ำก็ยิ่ง นี่นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เช็คครับตัวนี้มิกเซอร์เนี่ยประมาณสามพันสี่พันเนี่ยมิกเซอร์นี่ครับ ยังไม่ได้คัดมาเลยครับว่าตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้เลยครับนี่มิกเซอร์ เช่นมิกซาวครับตัวนี้นะครับนี่ ตัวละหกพันสามพันสี่พัน สองพัน ร้อยเก้าเก้าก็มีครับนี่มิกเซอร์เยอะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตได้คัดออกมาก่อนนะครับ ยังไม่ได้คัดออกมาเลยครับ เอามาดูที่ตู้ ลำโพงก่อนนะครับ เริ่มจากดอกไอบ้านะครับเราโพสต์ลงขายเมื่อกี้ ตัวนี้จองกี่ดอกเนี่ย กัมพูชาใช่ไหม พี่น้องกัมพูชา ตัวนี้ดอกละ สี่พัน บาทเนาะ ไอบ้าไว้ห้านิ้วแม่เหล็กสองร้อยแปดสิบครับตัวนี้ ดอกละ สี่พัน บาทนะครับดอกเดิมๆนี่ดอกละ สี่พัน บาทตอนนี้เนาะ ดอกเดิมๆดอกละ สี่พัน บาทในสภาพสวยมากครับตัวนี้ดอกละ สี่พัน บาทนะครับ นี่นะครับที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้ก็ดอกละ สี่พัน บาทนะครับ พื้นเวทีมีอยู่ด้านหลังนะครับพื้นเวทีนะครับ มอนิเตอร์ เอ เจ ยังไม่มีครับผมยังไม่มีนะครับนี่ดอกละ สี่พัน บาทครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้านิ้วแม่เหล็กสองร้อยแปดสิบนะครับ ดอกละ สี่พัน บาทดอกกิฟต์ละกี่ดอก สี่พันสามร้อย บาทกิฟต์สองหนึ่งสองห้านะครับ นี่กิฟต์สองหนึ่งสองห้าดอกเดิมๆตัวนี้ครับนี่ ดอกละ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ สี่พันสามร้อย บาท นี่นะครับ ดอกกิฟต์ นี่ครับดอกกิฟต์สองหนึ่งสองห้านะวันนี้เราจะไลฟ์ไม่นานเนาะไลฟ์คร่าวๆว่าใกล้จะปิดร้านแล้วตอนนี้ ราคาอยู่ที่ดอกละ สี่พันสามร้อย บาทครับกิฟต์สองหนึ่งสองห้านะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ต่อตู้ครับผมต่อตู้ครับตอนนี้ลูกค้าจองแล้วครับตอนนั้นครับใบละนะครับ ใบละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทตอนนั้น สวัสดีครับฉันอยู่ในกัมพูชาฉันรักคุณมากโอ้คุณ แอล เอ นะครับ นี่มีศัพท์แปลมาให้ด้วยครับตอนนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเอาราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับรับหลายดอกเราก็มีส่วนลดให้เนาะ รับไปดอกมีส่วนลดให้นะครับแล้วไอบ้าก็ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาท กิฟก็ สี่พันสามร้อย บาทนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะครับตัวนี้ สองหนึ่ง สองห้า จี พี เอ สองสองห้า ไว้เดิมๆครับตัวนี้ดอกเดิมๆ นะครับท่านไหนที่สนใจลำโพงก็แวะมาชมที่ร้านได้เลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็นี่ยังไม่ได้คัดออกมาเลยตัวนี้ นี่ครับลำโพงก็มีเยอะครับลำโพง บีมสองสามศูนย์ยังไม่มีครับมีแต่บีมสองหกศูนย์นะครับ มีแต่สองหกศูนย์ครับบีม นี่ครับ นี่ครับบีม นี่นะครับ สิบแปด หนึ่งสองห้าอ๋อกิฟ หนึ่งสองห้ายังไม่มีเนาะกิฟ มีแต่ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่ฮะ จี พี เอ สองหนึ่งสองห้านะครับ ดอกลำโพงกิฟนะครับ มีทั้งกิฟแล้วก็คลิปหนีบนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นกิฟครับแต่คลิปหนีบก็อีกเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นใหม่ส่วนตอนนี้เรารอรอรอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยว live streaming เจอกันนะครับลูกค้าที่อ่าเป็นสายช่างแล้วก็ลูกค้าเป็นที่ อ่าสลับสินค้าลดราคาสินค้า clearance นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาออกมาอีกหนึ่งรอบนี่ดอกราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ครับสิบเก้าบาทก็มีนะครับนี่ สามสิบบาทก็มีรักษาทุกโรคนะครับ นี่สามสิบบาทแล้วก็มีครับสามสิบบาทรักษาทุกโรค สองหกศูนย์อยู่หกพัน หกพันแปดร้อยบาทนะครับสองหกศูนย์ บีมสองหกศูนย์นะครับเดี๋ยวเราอัปเดตให้ได้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนส่วนไฟบีมอุปกรณ์ดอกลำโพงเราจะพาชมอีกวันจันทร์นะพรุ่งนี้ร้านหยุดนะพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งจองอุปกรณ์ระบบสาย ไฟระบบอุปกรณ์ต่างๆได้พาชมอีกหนึ่งรอบนี่สายต้องรอไปที่สตรีมมิ่งนะครับ สายนี้เครื่องปั่นไฟ sleep box ตัวนี้ต้องรอไปที่ตอนสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็อุปกรณ์ลำโพงต้องรอคัดตรงนี้เนาะ รอคัดรอคัดแยกมาก่อนแล้วก็นี่ครับไฟบีมก็รอคัดเนี่ยหัวจ็อกกี้รถก็มีครับหัวจ็อกกี้หัวจ็อกไฟก็มี เดี๋ยวพาชมอีกหนึ่งรอบนะครับ นะครับ เขามาห้าครับผมสวัสดีอาจารย์ปีใหม่นะครับคลอสดิจิตอลมือสองยังไม่มีตัวนี้ตัวนี้หลุดจองไหมนี่ ใช่ไหมเขียนว่าหลุดจองนี่ ตู้ยูโรเทคใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะทุกนี้หนูจด
สิบห้านิ้วหลุดจองเท่าไหร่นะราคาตอนนั้นพัน
พันห้าค่ะ
พันห้าร้อยบาทใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะตู้ยูโรเทคหลุดจองครับพันห้าร้อยบาทพร้อมดอกตัวนี้ครับ โปรยูโรเทคหลุดจองสิบห้านิ้วตัวนี้ครับหลุดจองมาดอกละหนึ่งใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทพร้อมดอกนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมดอกตัวนี้หลุดจองมานะครับท่านที่สนใจก็ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โปรยูโรเทคพร้อมดอกตัวนี้หลุดจองมาหนึ่งรายการนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยเป็นตู้ ลำโพงตัวนี้ครับนี่ ท่านที่สนใจตู้ลำโพงก็ทักเข้ามาเลยอาจจะมืดหน่อยนะครับด้านหลังอาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวสำหรับไลฟ์สดก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับท่านที่สั่งจองเราก็ทยอยส่งมอบให้นะครับกับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงบรรยากาศรอบค่ำอาจจะไลฟ์ไม่นานอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องกัมพูชานะครับอ่ากัมพูชารับไปอย่างนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ชมมาอีกหนึ่งรอบวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงนะครับตู้เอกซาวด์ชัยภูมิยังเหลืออยู่สิบหกใบหลุดจองมายี่สิบเอ็ดนิ้วใบละ สามพันห้าร้อย บาทตู้เปล่า double turbo ตู้เสียงกลางใบละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับกลางรถแห่ อ่า ตู้หนึ่งมีสิบหกดอก mid low อีกหกดอกนะครับ เป็นกี่ดอกสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดดอกนะครับตู้ละยี่สิบเอ็ดดอกนะครับ ก็ใบละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตู้เปล่าตู้ horn load ตู้กลางรถแห่มีอยู่หนึ่งใบนะครับหลุดจองมาอ่ะขอบคุณทุกการติดตามฝากด้วยกันแล้วกันกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์อุบลราชธานีเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตาม เอส เก้าร้อย ยังไม่มีนะครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ